ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ทางร้านเอ็มยานยนต์ครับ มีเครื่องมานำเสนอนะครับ เป็นยันมา105เจ้าโลก ครับ เช็คสภาพไม่เฮ็ดสีครับผม เครื่องนิ่มแน่นติดง่ายพร้อมใช้ครับสวยๆครับผม ครับมาฟังเสียงมึงครับ